สวัสดีครับพอดีวันนี้มีหนังสือจะมาแนะนำครับผม เป็นหนังสือเล่มที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบครับ เป็นหนังสือที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ แล้วก็ให้แนวคิดอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม ก็คือนี่ครับผม Into the magic shop ครับผม เราทุกคนล้วนมีเวทมนต์อยู่ในหัวใจครับ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ออกมาแล้วค่อนข้างนานครับผม ซึ่งเล่มนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ คนคงได้อ่านกันไปแล้วแหละครับผม ซึ่งเล่มนี้ผมเพิ่งอ่านจบแล้วก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับผมว่าอ่านแล้วรู้สึกยังไง แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรค่อนข้างเยอะเลยครับผมจากหนังสือเล่มนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนโดยดร.เจมส์ อาร์โดตี้นะครับผมเป็นคุณหมอศัลยแพทย์นะครับผมซึ่งเป็นหนังสือที่จะบอกเล่าเกี่ยวกับการเดินทางของคุณหมอจิมหรือคุณหมอเจมส์อาร์โดตี้เนี่ยนะครับผมซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์ของเขาตั้งแต่สมัยวัยที่เขาเป็นเด็กไปจนถึงเขาเป็นศัลยแพทย์อันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ครับผมในวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของเขาคร่าวๆนะครับผมและอาจจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวหนังสือเล่มนี้ให้ฟังด้วยนะครับผมแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหนังสือเล่มนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่วงศิลปินบอยแบนด์เกาหลีนะครับผมวง BTS นะครับที่ได้แต่งเพลง Magic Shop ขึ้นมานะครับผมตัวศิลปินนะครับผมได้บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือ Into the Magic Shop นี่แหละครับผมแล้วก็ได้แต่งเพลงนี้มาให้เราได้ฟังกันผมจะมาเล่าประวัติของหนังสือเล่มนี้คร่าวๆให้ฟังนะครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับผมจะเป็นการเล่าประวัติและประสบการณ์การเดินทางของดร.เจมส์ อาร์โดตี้นะครับผมหรือนี้เขาจะเรียกตัวเองว่าจิมนะครับผมคือ โดยเนื้อเรื่องจะเปิดมาโดยการเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าจิมครับซึ่งมีฐานะที่บ้านค่อนข้างยากจนมากและมีคุณพ่อที่ติดสุรามีคุณแม่ที่เป็นโรคซึมเศร้า และมีพี่ชายที่ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงซึ่งก็จะโดน เด็กในชุมชนนะครับผมตอนสมัยเด็กค่อนข้างจะตามรังแกครับผมแล้วก็ดร.เจมส์หรือว่าจิมของเราเนี่ยต้องคอยไปช่วยเหลือพี่ชายของเขาออกมาตลอดครับ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาของจิมนะครับผมที่ในวัยเด็กของเขาเขาค่อนข้างจะรู้สึกโดดเดี่ยวและรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสำคัญอยู่มาวันหนึ่งครับ อุปกรณ์เล่นมายากลของเขาเนี่ยดันหายไปเขาก็เลยจำเป็นต้องเข้าไปในตัวเมืองครับผมเพื่อไปตามหาซื้ออุปกรณ์เล่นมายากลของเขา แล้วเขาไปสะดุดตากับร้านมายากลร้านหนึ่งซึ่งร้านมายากลร้านนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหรือว่าเขาไม่ทันสังเกตเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรจูงใจให้เขารู้สึกว่าอยากจะเข้าไปในร้านนี้จัง เขาก็เลยตัดสินใจจอดจักรยานคู่ใจของเขาไปที่หน้าร้านแล้วก็ได้เดินเข้าไปในร้านนั้นครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเขาที่ทำให้เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ารูสครับ รูสต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคุณแม่ของเจ้าของร้านมายากลอีกทีนึงซึ่งมีชื่อว่าเนลส์ครับผมซึ่งในวันนั้นน่ะลูกชายของเขาที่เนลที่เป็นเจ้าของร้านครับเขาไม่อยู่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ครับที่ทำให้ได้เจอกันในวันนั้นจิมเนี่ยก็เข้าไปในร้านแล้วก็ตื่นตากับร้านของเนลหรือว่าของรูสนั้นมากเลยครับผมซึ่งจิมเป็นเด็กผู้ชายที่ค่อนข้างจะขี้อายแล้วก็ ไม่ค่อยจะกล้าทักทายใครก่อนครับด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่บ้านมีค่อนข้างมีปัญหาเขาก็เลยอาจจะค่อนข้างมีปมในใจที่จะไม่ค่อยกล้าทักทายใครแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเขาที่เขาเป็นเขาอย่างนี้ทุกวันก็ได้ ในทางกลับกันครับบรูซกลับยิ้มทักทายจิมด้วยสายตาที่อบอุ่นและอย่างเป็นมิตรมากจนทำให้จิมรู้สึกผ่อนคลายเลยยิ้มกลับไปเป็นบทสนทนาแรกที่พวกเขาได้คุยกันครับผมสนทนานั้นบรูซก็ได้บอกให้จิมว่ามาตามหาอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วจิมก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาอ่ะมาตามหาอุปกรณ์เล่นมายากลของเขาที่เขาทำหายไป ซึ่งบรูซก็ได้แนะนำตัวไปว่าเขาอ่ะ ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านหรอกแต่เขาอ่ะเป็นแม่ของเจ้าของร้านอีกทีนึงอ่ะ ก็อาจจะค่อนข้างงงนิดนึง นั่นแหละครับจิมก็เลยรู้สึก งงๆนิดนึงบรูซก็เลยบอกว่าให้ลองตามหาอุปกรณ์ที่เขากำลังตามหาอยู่นั่นแหละดูละกันในร้านถ้าเจอแล้วก็บอกเขาหน่อยละกันจิมก็เลยลองเดินสำรวจในร้านดูครับผมในระหว่างนั้นบรูซก็ได้สังเกตพฤติกรรมของจิมอยู่แล้วก็ได้รู้สึกว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเขา เอ่ยปากชวนจิมว่า ในเมื่อเขาชอบเล่นมายากลน่ะเขาว่ามีกลกลหนึ่งนะที่จะสอนให้เขาซึ่งกลกลนี้บอกเลยว่าถ้าเขาอ่ะทำสำเร็จอ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดเลยเด็กชายจิมได้ยินอย่างนั้นเด็กชายจิมก็คือดีใจมากที่รู้สึกว่าเอ้ยกลอะไรวะที่ทำแล้วมันจะแบบว่าทำให้เราเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอบรูซบอกว่าเขาอ่ะจะอยู่ในเมืองเนี้ยอีกแค่6สัปดาห์เท่านั้น และจิมต้องมาหาเขาทุกวันโดยไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าจิมตอบตกลงปุ๊บบรูซก็จะเต็มใจสอนกลนี้ให้กับเขา เขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่มีอะไรจะเสียและเขาก็รู้สึกว่าการที่บรูซคุยกับเขาแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญและเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมาเจอบรูซในทุกๆวันเพราะว่า เหมือนเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราแบบครอบครัวมีปัญหาแล้วว่าเรากำลังเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วมีคนคนหนึ่งที่รับฟังเราหรือว่า สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเราแล้วก็พูดกับเราด้วยใจจริงๆอะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเรามากเลยนั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของจิมกับบรูซที่ร้านมายากลร้านนี้บรูซก็จะได้สอนกลต่างๆให้กับเขาซึ่งเป็นกลที่จะไขปริศนาของสมองและหัวใจอย่างกับที่หนังสือนี้ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งกลข้อแรกที่บรูซได้สอนกับจิมไปก็คือการผ่อนคลายร่างกายครับซึ่งการผ่อนคลายร่างกายนี้ก็เป็นเหมือนกับการทั้งทำสมาธินั่นแหละครับผมเป็นการที่เราได้เป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกจิตของเราให้รู้จักโฟกัสกับสิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราเป็นการตั้งสมาธิหรือว่าหาที่เงียบๆโดยที่จิมก็ได้ทำตามและมันก็ประสบความสำเร็จและก็กลข้อที่2ของรูสครับก็คือการกล่อมจิตให้สงบนิ่งครับ หลังจากที่กลข้อ1บอกว่าให้เรารู้จักการผ่อนคลายร่างกายแล้วกลข้อที่2ก็คือต้องกล่อมจิตให้สงบนิ่งครับเพราะว่าการกล่อมจิตให้สงบนิ่งนั้นมันเป็นการเปิดทั้งหัวใจแล้วก็เปิดทั้งสมอง เหมือนที่หนังสือเขาอธิบายไว้นะก็คือมันจะทำให้เราเปิดรับสิ่งต่างๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมองเห็นภาพกว้างขึ้นครับโดยที่ไม่ได้มองแค่สิ่งที่เรารู้สึกหรือว่าเราเห็นณตอนนั้นแล้วก็กลข้อที่3ครับเป็นการเปิดหัวใจซึ่งนั่งทำสมาธิกันหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นของการเรื่องของการเปิดหัวใจ ซึ่งการเปิดหัวใจเนี้ยก็เป็นเหมือนกับการเปิดรับความรู้สึกของทุกๆคนหรือว่าคนรอบตัวเราหรือว่าความรู้สึกของตัวเราเองด้วย เป็นการยอมรับ ความรู้สึกที่เราทั้งรู้สึกผิดรู้สึกเศร้ารู้สึกมีความสุขหรือว่าผิดหวังต่างๆครับผมเหมือนเป็นการยอมรับตัวตนของตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรและเราจะจัดการกับมันยังไงถึงกลข้อที่4นะครับผมซึ่งกลข้อนี้จะเป็นการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนเพราะว่าการที่เรานั่งทำสมาธิหรือว่าเราเปิดรับทุกอย่างแล้วการกำหนดเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญครับผมเพราะว่าเราทำอะไรเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งการกำหนดเป้าหมายมันก็มีหลายรูปแบบครับจะเป็นการกำหนดเป้าหมายที่กว้างๆหรือเป็นการกำหนดเป้าหมายที่คร่าวๆแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วการที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้ มันก็จะแน่นอนกว่าใช่ไหมล่ะ เรื่องราวที่ได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับผมในหนังสือ Into the Magic Shop นะครับผม ก็ อาจจะเล่าตัวหล่นไปบ้างนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตัวดร.จิมนะครับผมเขา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ได้เป็นศัลยแพทย์อย่างที่เขาคาดหวังไว้จริงๆแล้วมีช่วงหนึ่งของหนังสือครับผมที่จะเล่าเกี่ยวกับว่าคุณพ่อของดร.จิมนะครับผมได้เป็นโรคมะเร็งครับผมแล้วก็ได้จากโลกนี้ไปนะซึ่งก็จะ มีความเศร้า ในใจอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ จะมีช่วงที่เขา เหมือนกำลังหลงทางนะครับผมต้องใช้คำว่าอาจจะหลงทางเนาะเพราะว่าพอมันถึงจุดหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จมากๆครับผมแล้วก็เราอาจจะหลงระเริงไปกับเงินทองแล้วก็ชื่อเสียงอำนาจไปกันบ้างนะครับผม ในจุดนั้นเองก็ดร.จิมก็ได้ นึกถึงคำสอนของรูสนะครับผมที่เขาเคยสอนไว้แล้วเขาก็ได้หยิบกลเนี้ยขึ้นมา ใช้อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วจริงๆมันก็จะมีฉากที่จิมได้กลับไปที่เมืองแลงคาสเตอร์นะครับผม แล้วก็ไปค้นพบว่ารูสได้จากไปแล้วเช่นกันครับผมซึ่งก็ทำให้จิมยิ่งเศร้ากว่าเดิมครับผม เขาก็เลยได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับผมซึ่งในหนังสือเนี่ยก็จะได้เขียนไว้เหมือนกันนะว่า แด่รูสและทุกคนที่เหมือนกับรูสผมมอบเชาวน์ปัญญาและความเฉลียวฉลาดโดยไม่หวังผลตอบแทน แด่องค์ทะไลลามะผู้สอนให้ผมรู้จักคำว่าความเมตตาเรื่อยมา ครับผมซึ่งในตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะได้แต่งจริงๆอะเขาก็แต่งให้กับตัวของบรูซนั่นแหละครับผมผู้ที่เป็น เหมือนเป็นทั้งครูเนาะและเป็นเหมือนทั้งเพื่อนครับผมที่ ได้สั่งสอนเขาขึ้นมานะครับผมจนเขาได้เป็นดร.จิมในทุกวันนี้นะครับผมได้เป็นศัลยแพทย์ทุกวันนี้เนาะ ซึ่งในตัวหนังสือเนี่ยครับผมก็ อาจจะไม่มีรูปภาพข้างในให้นะแต่ว่า ผมอาจจะแบบสอดแทรกรูปภาพให้บางส่วนให้ละกันครับผม ในหนังสือเนี่ยเขาอ่ะจะเล่า เขียนออกมามันคล้ายๆกับนิยายแหละพูดถึงตัวหนังสือนะครับก็จริงๆแล้วเขียนออกมาค่อนข้างดีเลยครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างอ่านง่ายนะมันไม่ได้เป็นแบบ หลักคำสอนอะไรขนาดนั้นมันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องครับผมแล้วก็ถ้าเราอ่านไปอ่ะเราก็จะรู้สึกเหมือนเรากำลังแบบ เดินทาง ไปกับตัวละครอยู่อะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงไงมันก็อาจจะมีแบบ เพิ่มอรรถรสในการเขียนเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ อ่ะขออนุญาตอ่าน บางบทนะครับผม ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับผมเผื่อใครบางคนอาจจะแบบ อ่านแล้วจะรู้สึกแบบอยากจะไปซื้อมาอ่านตาม ได้ครับผมไปเลยซื้อเลย บทนำนะครับผมชื่อว่าสิ่งที่สวยงามนะครับผม จะเปิดมาด้วยว่ามีเสียงบางอย่างเมื่อลอกหนังศีรษะออกจากกะโหลกคล้ายเวลาที่ดึงแถบตีนตุ๊กแกออกเสียงนั้นดังโกรธเกรี้ยวเหมือนจะปนเศร้าอยู่ด้วย โรงเรียนแพทย์ไม่มีวิชาที่สอนเรื่องเสียงและกลิ่นของการผ่าตัดสมอง ที่จริงแล้วควรจะมี เสียงทุ้มต่ำของสว่านขณะเจาะผ่านกะโหลกเข้าไปเรื่อยที่กระดูกทำให้ห้องผ่าตัดคลุ้งกลิ่นของขี้เลื่อยในฤดูร้อนขณะมันกรีดเส้นเชื่อมต่อรูจางๆที่สว่านเจาะนำไว้ อันนี้มันเป็นการกล่าวเปิดนำนะครับผมเป็น ซีนของตัวดร.จิมนะครับผมที่ได้เป็นศัลยแพทย์แล้วเนาะแล้วก็กำลังทำการผ่าตัดอยู่ครับผมก็ไม่มีการบรรยายเกี่ยวกับ การผ่า กะโหลกนะครับผม ซึ่งในบทนำเนี้ยมันจะเป็นการกล่าวเกี่ยวกับว่าดร.จิมเป็นศัลยแพทย์แล้วแหละแล้วก็ได้รับเคสหนึ่งครับผมซึ่งเป็นเด็กชายตัวน้อยครับผมซึ่งเหมือนเขาเป็นโรคก้อนเนื้อ ในสมองครับผม ซึ่ง จิมก็ได้มีการปลอบประโลมเขานะครับผมด้วยคำพูดต่างๆเช่นบอกว่า หนูยังอยากให้หมออธิบายอีกรอบไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้คนเก่งหรือว่าหนูพร้อมแล้ว คือ เขาจิมเขาได้อธิบายว่าเด็กคนนี้ครับผมเขาชอบให้เรียกเขาว่าคนเก่งนะครับผมซึ่งก็ดีแล้วครับผมมันเป็นการเหมือนปลอบใจตัวคนไข้เนาะให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าหมอไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวนะอะไรประมาณนี้ ผมจะหลับไปแล้วหมอจะเอาสิ่งที่น่าเกลียดออกไปจากหัวของผม มันจะไม่ปวดอีกแล้วผมจะได้เห็นแม่กับยาย สิ่งที่น่าเกลียดนั้นคือ เมดัสโลบลาสโตมา อาจจะออกเสียงผิดนะ ขออภัยด้วยครับผม เป็นมะเร็งของสมองที่พบได้บ่อยที่สุดในเด็ก เป็นช่องกะโหลกด้านหลังบริเวณฐานของสมอง ไม่ใช่คำที่ผู้ใหญ่จะออกเสียงได้ง่ายนัก อันนี้เห็นด้วย และยิ่งไม่ง่ายสำหรับเด็กอายุ 4 ขวบ ไม่ว่าจะฉลาดเพียงใด เนื้องอกในสมองเด็กนั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสมชื่ออันน่าเกลียดของมัน เป็นเนื้องอกที่มีรูปร่างบิดเบี้ยว เป็นผู้บุกรุกที่น่าขยะแขยงของสมองที่มีรูปร่างสมมาตรอย่างสดงดงาม มะเร็งชนิดนี้ก่อตัวขึ้นระหว่างสมองน้อยๆทั้งสองซีกและเติบโตขึ้นในที่สุด ไม่เพียงไปกดเบียดก้อนสมองแต่ยังกดก้านสมองและอุดกั้นการไหลเวียนของน้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลังด้วย ซึ่งก็คือเป็นการอธิบายว่าตอนนี้ครับผมน้องอ่ะเป็น มะเร็งแหละ เป็นมะเร็งตรงก้านสมองเนาะ ซึ่งก็คือถ้าไม่ผ่าออกตอนนี้ก็มีความเสี่ยงที่น้องจะตุยได้นะครับผม หมอว่าหนูพร้อมแล้วนะ หมอจะไปใส่หน้ากากยอดมนุษย์แล้วจะไปเจอในห้องสว่างๆนั่น เขายิ้มให้ผมหน้ากากอนามัยและห้องผ่าตัดอาจเป็นสิ่งที่น่ากลัว วันนี้ผมจะเรียกมันว่าหน้ากากยอดมนุษย์และห้องสว่างเพื่อไม่ให้เขารู้สึกกลัวเกินไป จิตใจคนเรานั้นตลก แม้ผมจะพยายามอธิบายเรื่องนัยยะสำคัญของการเลือกใช้คำให้เด็ก4 ขวบฟัง แม้ว่าคนไข้ และผู้คนที่ฉลาดที่สุด หัวใจเด็กนั้นเปิดกว้าง เด็กจะบอกคุณว่าอะไรที่เขากลัว อะไรที่เขามีความสุข และอะไรที่พวกเขาชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับคุณโดยไม่ปิดบัง ไม่ต้องมานั่งเดาเลยว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไร ซึ่งในบทนำเนี่ยครับผมก็จะเป็นการกล่าว เกี่ยวกับการผ่าตัดสมองของคุณน้องนะครับผม โดยฝีมือของดร.จิมนะครับผม ซึ่งก็จะมีการ กล่าวว่า ตัวดร.จิมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคยผ่าตัดมาแล้วหลายๆครั้งหลายๆร้อยเคสมาแล้วนะครับผม แต่ว่า ไม่ว่าจะผ่าตัดครั้งไหนก็ตามอ่ะเขาก็จะรู้สึกเกรงและประหม่าเช่นกัน และเขาก็จะได้นำ กลของรูสนะครับผมที่เป็นการฝึกจิตให้นิ่ง เข้ามาช่วยทำให้เขารู้สึก สงบนิ่งและก็เพ่งสมาธิในการทำงานผ่าตัดสมองได้ อย่างง่ายดายนะครับผม บทนำเนี้ยก็จะมีการ กล่าวถึงเกี่ยวกับการผ่าตัดด้วยนะครับผม ขออนุญาตไปต่อที่ตอนที่1นะครับผม ชื่อว่าสู่ร้านมายากล ในเมืองแลงแคสเตอร์ แคลิฟอร์เนีย 1968 วันที่ผมพบว่าปลอกนิ้วของผมหายไป เริ่มต้นขึ้นเหมือนกับวันอื่นในฤดูร้อนก่อนวันจะเริ่มเกรด 8 ผมขี่จักรยานไปรอบเมือง อากาศจะร้อนจนโลหะที่คันจับเหมือนเตาไฟ ผมมักรู้สึกถึงรสชาติของฝุ่นข้างในปากเป็นเม็ดหยาบๆและมีกลิ่นเขียวๆของวัชพืช เหมือนกับต้นแรบบิทบัชและกระบองเพชรที่ต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอดท่ามกลางแสงแดดและความร้อนของทะเลทราย ครอบครัวของผมไม่มีเงินมาก และผมก็หิวบ่อย ผมไม่ชอบความหิวและไม่ชอบความจนด้วย ซึ่ง ในบทแรกครับผมก็จะเป็นการกล่าวเปิดมาในวัยเด็กของดร.จิมนะครับผม ก็คือว่าเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าคือเขาโตมาในเมืองแลงคาสเตอร์แคลิฟอร์เนียเนาะในปี 1968 ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาครอบครัวเขาจน และเขาก็ค่อนข้างหิวบ่อย ก็เนาะเป็นเด็กอะมันก็ต้องหิวอะใช่ไหมล่ะ ในบทนี้ก็จะกล่าวถึงเกี่ยวกับวัยเด็กของเขาที่เขาชอบเล่นมายากลแล้วก็ครอบครัวไม่ค่อยมีเงิน แล้วก็ได้ไปเจอกับ รูสนะครับผม ซึ่งผมขี่จักรยานไปตามแนวร้านค้า ซึ่งเป็นบริเวณที่ผมไม่ค่อยไป เพราะเมื่อพ้นจากร้านพวกนั้นไปแล้วก็ไม่มีอะไรอีกนอกจากทุ่งโล่งๆและ ทุ่งโพงรกที่ขนาบด้วยรั้วตาข่ายเหล็กยาวเป็นไมล์ผมยังมองไปเห็นเด็กผู้ชายตัวโตๆหน้าตลาด เมื่อไม่เห็นพี่ชายผมก็รู้สึกโล่งใจ เพราะปกติแล้วผมมักเจอเขาในกลุ่มเด็กพวกนั้น ซึ่งหมายความว่าเขาถูกลากตัวไปและผมก็มักจะต้องเข้าไปช่วยพี่ชายออกมา นี่แหละครับ คือพี่ชายของเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง และก็ค่อนข้างจะโดนเด็กในแลงคาสเตอร์ด้วยกันเนี่ยแหละครับผม ลากไปบูลลี่ทำร้ายร่างกายลากไปรังแกอะไรเงี้ยครับ ซึ่งจิมน่าจะเป็นเด็ก น่าจะเป็นน้องที่น่าจะตัวโตกว่าพี่อ่ะ ก็เลย ต้องเข้าไปช่วยพี่ชายออกมาบ้างเนี่ยครับผม ซึ่งเขาก็เหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวคนหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าครอบครัวมีค่อนข้างมีปัญหา ในบทนี้ครับ ก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกของ จิมกับบรูซนะครับผม ซึ่งบรูซก็จะได้กล่าวแนะนำตัวในร้านมายากลนะครับผมที่ลูกชายของเขาชื่อว่านิวส์นะครับผม เป็นเจ้าของร้านแล้วก็บรูซนั่งอ่านหนังสืออยู่ในร้านนั่นแหละ และบังเอิญก็เจอจิมที่เปิดประตูเข้ามา บังเอิญเจอกันแล้วก็จิมก็ได้สอบถามว่าบรูซพอจะมีปลอกนิ้วที่เอาเล่นมายากลไหม นั่นแหละครับผม ซึ่งเป็นบทสนทนาแรกที่ทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ซึ่งรูซเป็นผู้หญิงสูงวัยผมสีน้ำตาลเป็นลอนที่กำลังนั่งอ่านหนังสือปกหนาอยู่แว่นตาพักอยู่ตรงปลายจมูก เธอยิ้มขณะที่ตายังคงมองที่หนังสือ จากนั้นเธอถอดแว่นออกเงยหน้าขึ้นแล้วจ้องตรงมาที่ผมแบบไม่เคยมีผู้ใหญ่คนไหนทำมาก่อน คือในตรงนี้ครับคือจะกล่าวว่า จิมอ่ะไม่เคยเจอผู้ใหญ่คนไหนที่ให้ความสนใจแล้วก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ ขนาดคนในครอบครัวเองยังไม่ค่อยสนใจเขาเลย นะครับผม ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารู้สึก เอ้ย รูสมองเขาด้วยสายตาแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีและรู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ ดูรู้สึกแบบอยากอยู่ด้วยอ่ะ ครับ เช่นกันรูสก็รู้สึกว่าจิมเป็นเด็กหนุ่มที่รู้สึกว่าดูเขามีอะไรและเขาดูเป็นคนที่ มีประกายอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเด็กชายคนนี้ไม่ธรรมดา ซึ่งในบทนี้ครับผมก็จะเป็นการพบกันแล้วก็จะเป็นการแนะนำตัว ซึ่งรูสก็จะบอกกับจิมว่าเขาจะอยู่ในเมืองแลนคาสเตอร์เนี่ยแค่ 6 สัปดาห์ แล้วก็จะเป็นการสอนกล ทั้ง 4 ข้อนะครับผมให้กับจิม หากว่าจิมสนใจก็ให้จิมมาที่ร้านนี้ทุกๆวัน แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จิมได้ค้นพบกับคนนี้ แล้วก็ทำให้เขาได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปจริงๆครับผม ซึ่งในบทนี้นะครับผมอ่านแล้วผมรู้สึกผมชอบมาก ชอบตรงที่ มันจะมี ท่อนหนึ่งอะครับที่เหมือนจิมอะประสบความสำเร็จแล้วจิมเป็นช่วงวัยรุ่น แล้วก็ได้เข้าไปเป็นนักเรียนเรียนแพทย์ฝึกหัด ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นนักเรียนแพทย์ฝึกหัด ซึ่งตอนนั้นอะมันก็จะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าจิมอะ เราจะเห็นว่าคิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีซีนที่เขาอะเหมือน ไม่โอเคอะไม่โอเคกับการทำงานแล้วก็ไม่โอเคกับการที่เจอระบบของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเขาก็ขึ้นไปไฟกับคณบดีใน คณะของแพทย์นะครับผมซึ่งในซีนนั้นนะก็เป็นซีนที่แบบว่าทำให้เราเห็นว่า จิมมีความคิด แบบนี้นะแล้วก็เขาอะพยายามระงับชั่งใจตัวเองไว้ไม่ให้มันเกิดการสูญเสียหรือว่าอะไรขึ้นไปมากกว่านี้ครับผมเอาละครับก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับผม Into the Magic Shop นะครับผมจะเป็นหนังสือที่จะช่วยเราไปค้นหาร้านเวทมนต์ในดวงใจของเรานะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือฮีลใจหรือว่าหนังสือที่อ่านเพื่อเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองนะครับผมแนะนำเลยว่าเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทุกคนควรอ่านผมรู้สึกว่ามันควรอ่านจริงๆอ่ะคือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะทุกคนควรลองหามาอ่านครับคือหนังสือเล่มนี้อ่านเพลินมากจริงๆมันเป็นหนังสือที่ ไม่ได้ว่า พูดแต่ทฤษฎีอย่างเดียวอะแต่ว่ามันเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครของดร.จิมนี่แหละครับผม ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและเขาก็ใช้กลอย่างเงี้ยจนประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ส่วนตัวผมนะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แหละแล้วผมก็ลอง ทำตามเขานะในหนังสือเล่มนี้มันจะมีบอกละเอียดกว่าที่ผมพูดไปเนาะมันจะมีบอกละเอียดอยู่ว่า1ทำยังไง2ทำยังไง3ทำยังไงคือผมมาได้ลองทำตามวิธีเนี้ยแล้ว มัน work นะทุกคนคืออันเนี้ยพูดเลยว่าไม่ได้อวยนะแต่ว่า มัน work จริงๆพอลองทำตามปุ๊บอะค่ะมันทำให้เราอะเห็นเป้าหมายชัดขึ้นคือมันเป็นการวางเป้าหมายให้ชัดเจนใช่ปะแล้วผลลัพธ์มันจะตามมาจริงๆทุกคน อันนี้ผมแนะนำเลยว่าทุกคนลองไปทำตามกลที่รูสเขาสอนเลยนะครับผมแนะนำเลยว่ามันได้ผลจริงๆอันนี้ผมพูดเลยผมลองทำแล้วมันได้จริงๆสำหรับวันนี้ก็ อาจจะมาแนะนำหนังสือประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับผมลองไปหาซื้อได้ที่ ร้านหนังสือชั้นนำนะตอนนี้ผมซื้อว่าน่าจะยังมีวางขายอยู่ หรือไม่ก็ใน ช่องทางออนไลน์ครับผมรู้สึกว่ายังมีอยู่ไม่งั้นแต่ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะมาแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ละกันสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะครับผมก็อยากแนะนำหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่า มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมจะไปอ่านแล้วก็ผมจะเอามาปรับปรุงตัวหวังว่าน่าจะมีคลิปต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะหยิบหนังสือหรือว่าจะเป็นหยิบเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมที่วันนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ